หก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  หกแปดเจ็ด
พี่ครับงวดที่ผ่านมาถูกเท่าไหร่ครับพี่
สี่ห้าแสนได้ครับพี่
สี่ห้าแสนได้
ประมาณ
จากที่นี่ใช่ไหมพี่
ครับที่นี่ล้วนๆเลยจากไม่มีอะไรเริ่มปลดหนี้
ที่ ล้วนๆ อ๋อช่วงนี้ก็เริ่มปลดหนี้
ครับแล้วก็มาทำบุญตามที่บนไว้ฮะ
อ๋อครับแล้วงวดนี้พี่เล็งไว้ที่เลขอะไรบ้าง
เมื่อ เช้าพราหมณ์ท่านมาลงก็ประกาศเลยองค์ลงหกแปดเจ็ดนะครับ
ครับ
ครับ
เขียนให้นะครับ อ่านะครับ
สี่แปดเจ็ด
เขียนให้นะครับ อ่านะครับ
สี่แปดเจ็ด อย่าไปลงเด้ออย่าลงเด้อ
อันแล้วครับ
พี่ครับงวดที่ผ่านมาถูกเท่าไหร่ครับพี่
สี่ห้าแสนได้ครับพี่
สี่ห้าแสนได้
ประมาณ
จากที่นี่ใช่ไหมพี่
ครับที่นี่ล้วนๆเลย
ที่นี่
จากไม่มีอะไรเริ่มปลดหนี้
ล้วนๆ อ๋อช่วงนี้ก็เริ่มปลดหนี้
ครับแล้วก็มาทำบุญตามที่บนไว้ฮะ
อ๋อ ครับแล้วงวดนี้พี่เล็งไว้ที่เลขอะไรบ้าง
เมื่อ เช้าพราหมณ์ท่านมาลงก็ประกาศเลยองค์ลงหกแปดเจ็ดนะครับ
ครับ
ครับแค่นี้เองพี่
ที่อยู่
ก็เหมือนกันเลย
ยังอยู่เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
ลองดูครับแล้วแต่ดวงถ้าไม่ถูกไงก็จะว่ากันครับ
ครับผมอย่าว่ากันนะเพราะว่ามันก็เป็น
ครับ
ความชื่นชอบของแต่ละคน
ความศรัทธา
ความศรัทธาของแต่ละคน
เอาเขียนให้ป่าเขียนให้ป่าเนี่ยล่ะป่าจะหมดเลย
ที่ไปบอกเรา
ครับ
เห็นตัวเองอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าตัวเองคิดกินข้อสามจะไม่ถูกเลย รับปาก
รับปากครับอาจารย์ถ้าผมช่วยเหลือทุกคนได้
มาไม่มีอะไรแค่มาสัมผัสตอนนี้ยืนพิงต้นไม้อยู่มาเที่ยวก่อนนั่งตรงนี้
ครับผมก็แปลกครับอาจารย์มาวันแรกผมก็
บางคนก็อ้างว่าคนตายอยู่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมไปที่โน่นผมก็บอกว่าที่นี่เป็นเทวดาครับเขาเป็นเทวดา
รับปากนะเป็นข้อสามนะแต่อยากถูกหวยตลอดนะ ห้ามไปผิด ข้อหนึ่งยกเว้นได้ เพราะเราไม่ครอบครัว ข้อห้า เป็นบางโอกาสแต่คุณห้าบริสุทธิ์หน่อยบ่อยหน่อยแต่เช้าวันพระเคร่งครัดเลยนะ คุณข้อสามห้ามผิด เข้าใจนะ ถ้าผิดเยอะ จะไม่เกี่ยวข้อง
แห่งแก่สารนั้นหนาบ่ใดย่อมจะมีเวรไปมาสู่ทางนี้แต่ความชรามรณะบอกกาจัดแจงให้ในแหงไปในทางคารวะอย่างเด็ดขาดโยพุทโธอันวาตาสันแต่พุทโธพุทโธสนามสี่ประการนามคุณบัง
ก็
แล้วก็
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ อันนี้อันนี้เลขประทัดนะนี่
อันนี้เลขประทัด
ครับผม
ห้าศูนย์
นี่นี่เลขประทัดสี่ตัวดิ
สี่เจ็ดหกเลขประทัดและอาจารย์ให้เลขอะไร
อาจารย์ให้
ที่ร้องบอก
จดไว้
หกแปดเจ็ดบอก
โอ้ เบอเลยบ่เบอเลยบ่เบอเลยบ่ โอ้ เบอเลยเบอเลยเบอเลย เบอเลยได้ เบอเลยได้แอร์เล็กแอร์ไปต่อบ่ โอ้ได้อยากบืนไปต่อเนาะ เออท่านอยากบืนอยากบืนไปต่อถึงอ่อนไปต่อเด้อ เออจำแอร์ด้วยผมนะที่โตแล้วเลย เออโตแล้วเลยแอร์เลยนางฮะเนี่ยเนี่ยนางอันนี้นางนี่เจ้าอันนี่นางนี่นางนางเจ้า นี่นางนี่เจ้าอันเออนางฟ้าเนาะถึงเจ้าอันเฮ้ยแสงใจเด้อ แต่
อันนี้มนต์ค่ะนิมนต์ค่ะอันนี้มนต์ค่ะเปิดเลยค่ะ
โอ้ เด้อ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 เบอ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 
อันนี้มนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ
เบอเบอเบอหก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  หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
มาไกลว่าปะแน่เนาะมาไกลเฮ้ยมา
สาธ
เรียยุงเด้อเรียยุงเด้อ
เขาเบิ่งหน่อย เขาเบิ่งหน่อยเขาเบิ่งหน่อย โอ้ยยังสิพาจับไม่ยังให้ทรายก่อน อาทีละคนครับทีละคน หันมานี้นิดนึงหันมานี้นิดนึง คนเยอะครับ
ผมไปที่โน่นผมก็บอกว่าที่นี่เป็นเทวดาครับเขาเป็นเทวดา
ตอนนี้ยืนอยู่ รับปางนะสินข้อสามนะแต่อยากถูกหวยตลอดนะ ห้ามไปผิด ข้อหนึ่งยกเว้นได้ ถ้าเราไม่เข้าครัว ข้อห้า เป็นบางโอกาส แต่สินห้าบริสุทธิ์หน่อยบ่อยหน่อยแต่เช้าวันพระเคร่งครัดเลยนะ สินข้อสามห้ามผิดเด็ดขาด เข้าใจนะ ถ้าผิดก็ จะไม่เกี่ยวข้องเลย
แผ่นแก่สารนั้นหนาบ่ได้ย้อนจะมีเวรไฟมาปิดทางนี้แต่ความชรามรณะบอกกาจัดแจงให้ในแยงไปในทางคารวะอย่างเด็ดขาดโยพุทโธอันว่าพระสันแต่พุทธองค์พุทธองค์พระนามที่